สวัสดีครับวันนี้ครับมาตัดรองทรงกลางนะครับ ก็ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับกับ วี ใหญ่นะครับ ตัดได้เลยนะครับ ขึ้นทรงด้านขวาก่อนนะครับ ผมย้อมมานะครับ เอาผ้าปิดจมูกออกก่อน พูดเสียงไม่ดังนะครับ ครับก็ขึ้นทรงนะครับ ผมใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ รองตัดนะครับ ใช้คู่กับวีใหญ่นะครับก็ขึ้นมา ท้ายทอยนะครับ ด้านท้ายทอยนะครับ ก็ตวัดตวัดขึ้นเลยนะครับ การขึ้นทรงก็มีทั้งหวีลงมาแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตัดขึ้นนะครับ หวีลงมานะครับก็ตัดขึ้นนะครับ แล้วมีทั้งเอาหวี ตัดขึ้นไปนะครับ แล้วใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะครับ ก็ทั้งสองอย่างครับแล้วแต่ ความเหมาะสมนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะใช้ ปลายหวีนะครับ ตัดขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะครับแบบนี้นะครับ เราก็ขึ้นตวัดได้เลยครับเพราะ เราใช้รองฟันเบอร์หนึ่งแล้วนะครับเราก็ตวัดได้เลยนะครับ จะไม่ขาวนะครับ เรารองฟันไว้แล้วเราไม่ต้องกลัวขาวนะครับเราก็ตวัดขึ้นได้เลยนะครับ ก็ตัดส่วนบนออกไปด้วยนะครับ ส่วนไหนที่ยาวนะครับ ไปผมก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออกนะครับเราจะจิกขอบนะครับ จิกขอบเพื่อเป็นรูปร่างไปก่อนนะครับจิกขอบ ใช้ปัตเตอร์เลียนจิกขอบหรือกันขอบไปก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราทำเป็นรูปทรงก่อนนะครับ ทำให้เป็นรูปเส้น ในขอบก่อนนะครับ เราจะดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านขวาลูกค้านะครับ เราจะกันขอบไปก่อน ส่วนด้านหลังนะครับผมจะ ใช้ปัตเตอร์เลียน ตวัดได้เลยครับตวัดให้ขาวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตวัดให้ขาวขึ้นเล็กน้อย ไปก็จะใช้ ฟันปลาครับ เดี๋ยวผมตวัดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับในมุมตรงนี้นะครับ ไปผมจะใช้ฟันปลานะครับ
เชื่อไว้สร้าง
คนเดียวแหละ
ครับเดี๋ยวมาเด้อตามโทรศัพท์ก่อน
ต่อเลย โอเคโอเค ใช้ฟันปลานะครับสับนะครับ ไม่ให้เป็นขอบนะครับ ไม่ให้เป็นขอบด้านหลังแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ตัดขึ้นมา เอาส่วนปลายของของกรรไกรนะครับสับ ตรงนี้นะครับ อย่าให้เป็นขอบเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ ตรงนี้นะครับ เราไม่ให้เป็นขอบเป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ ตรงนี้ครับพยายามไม่ให้เป็นมุมนะครับไม่ให้เป็นเหลี่ยมนะครับเราสับ ก็ตัดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็สับนะครับใช้ปลาย กรรไกร ซอยกรรไกรฟันปลานะครับสับเข้าไปไม่ให้ หนาจนเกินไปนะครับ นี่เราก็หวีดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าว่ามีความยาวไหมนะครับ ด้านหน้ามีความยาวไหม ส่วนด้านหน้านะครับ ถ้ายังยาวเราก็ ใช้ กรรไกรตัดตัดออกก่อนนะครับ ให้เนื้อคิ้วเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้เลย เนื้อคิ้วเล็กน้อย เช็คด้านบนนะครับเช็คด้านบน ส่วนที่ ยาวเกินแล้วก็ มั่งนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านซ้าย ก็ทำเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับเช็คอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูด้านหน้านะครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ดูนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ หวีดูนะครับหวีดูว่าผมลูกค้าหวีไปแบบไหนนะครับลายไหนนะครับ เราก็ดูมุมนี้นะครับว่าเป็นเหลี่ยมไหมตรงนี้เป็นเหลี่ยมไหมนะครับไม่ให้เป็นเหลี่ยมนะครับ พยายามอย่าให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้ามีความหนาบ้างมากเราก็ใช้ฟันปลายอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้ามีความหนาเราใช้ฟันปลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ฟันปลาย เราก็เอาไว้ตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าผมยัง บางแล้วก็ไม่ต้องใช้ฟันปลานะครับใช้แค่นี้นะครับ ผมจะเก็บมุมนี้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้วีเล็กนะครับเก็บ
คือห่อนครับสร้าง ฝนสิตกบ่ เอ้ย
อืม
รับโทรศัพท์ปอบเลย เออ
ใช้วีเล็กเก็บงานนะครับใช้วีเล็กเก็บงาน
โอ้
ทำคลิปอยู่นะครับ ใช้วีเล็กเก็บงาน
ฟังเลยอยู่ลานฟ้าเลย
ครับเดี๋ยวอื่นนะ เล็กเก็บงานได้นะครับ
แม่ค่ะเย็บผ้าอยู่เนาะ แม่ที่แตกเลย
ตรงไหนที่ดำๆนะครับก็เก็บขึ้นนะครับ ให้มีความนวลนะครับกลมกลืนนะครับ ใช้วีเล็กเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้วีเล็กเก็บงานให้รอบศีรษะแล้วก็พยายามอย่าให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้นะครับสองข้างนะครับมีให้เป็นเหลี่ยม ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่กั้นให้ดูนะครับใช้เฉพาะปัตเตอร์เลียนเก็บงานกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราใช้มีดมีดโกนอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ ให้ดูแค่นี้นะครับการตัดรองทรง กลางนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับ เป็นรองทรงกลางขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
สอนได้เลยตัว ผู้ที่ตัดผู้ที่เขียนการตัดผม
ดูรอบๆนะครับดูรอบๆนะครับดูรอบเลยนะครับ ดูรอบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับถ้าผมที่ บางพอดีแล้วเราไม่ต้องเอาออกมากนะครับ ก็วีดูนะครับ ว่า พอดีไหมนะครับ ครับก็ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณครับสำหรับลูกค้าที่ให้ร่วมมือในการทำคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับ